สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดี ที่ถือได้ว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศจีนในขณะนั้น โดยเรื่องราวเริ่มต้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อสำนักงานตำรวจเมืองลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน ประเทศจีน ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุสายหนึ่ง ผู้ที่โทรแจ้งเหตุนั้นเป็นผู้หญิงชื่อว่าเสี่ยวฉิง เธอบอกกับตำรวจว่าเธอถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดินมาเป็นเวลานานแล้ว นอกจากเธอยังมีผู้หญิงคนอื่นๆถูกกักขังอยู่ด้วย เมื่อตำรวจได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจมาก เพราะในยุคสมัยนี้ใครจะคิดว่ายังมีการกักขังในห้องใต้ดินแบบนี้อยู่อีก ตำรวจจึงรีบไปหาเสี่ยวฉิง ยังห้องใต้ดินที่เธอพูดถึง เพื่อช่วยเหลือพวกเธอ หลุมใต้ดินตั้งอยู่ที่โครงการจิ่งฝูเวียน เขตชีกง เมืองลั่วหยาง โครงการจิ่งฝูเวียนไม่ใช่พื้นที่ในแถบชานเมือง แต่อยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมือง ถึงแม้จะไม่ใช่พื้นที่ที่มีความเจริญสูงสุด แต่ก็ไม่ได้เป็นสถานที่ที่มีคนน้อย ในสถานที่แบบนี้ กลับมีคนถูกขังไว้ ตำรวจจึงไปยังตำแหน่งที่เสี่ยวฉิงบอก มันเป็นห้องใต้ดินของอาคารที่อยู่อาศัยสูงเจ็ดชั้น ห้องใต้ดินมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตารางเมตร ภายในห้องใต้ดินมีตู้เสื้อผ้า เตียง และของใช้ในชีวิตประจำวันบางส่วน ในมุมเล็กๆที่ไม่สะดุดตาของห้องใต้ดิน ตำรวจพบหลุมลึกมากๆ โดยหลุมนี้แคบมาก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณครึ่งเมตร ที่ก้นหลุมมีบันไดใหญ่ๆอยู่ ตำรวจจึงลงบันไดไปทีละคน เพราะทางลงหลุมแคบมาก พอให้คนลงไปได้ทีละคนเท่านั้น หลังจากลงไปประมาณ สามถึงห้า เมตร ตำรวจก็พบประตูเหล็กบานแรก เมื่อเปิดประตูเหล็กออก พบทางแนวราบยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตร แน่นอนว่าตามทางแนวราบนี้มีประตูเหล็กอีก หกถึงเจ็ด บาน สภาพของทางเดินใต้ดิน มืดและชื้นมาก โดยหลังจากเปิดประตูเหล็กทีละบาน ตำรวจก็มาถึงหลุมใต้ดินที่เสี่ยวฉิงบอก ทันทีที่เข้ามาในห้องใต้ดิน กลิ่นเหม็นเปรี้ยวก็โชยออกมา เมื่อได้กลิ่นเหม็นนี้ ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเสียงหวานว่า พี่ใหญ่กลับมาแล้วเหรอคะ ตำรวจตกใจไปพักหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าคนที่มาไม่ใช่พี่ใหญ่ที่เธอพูดถึง แต่เป็นตำรวจ เธอจึงร้องไห้ออกมา ตำรวจเริ่มสังเกตไปรอบๆห้องใต้ดิน พบว่าห้องใต้ดินนี้แคบมาก ในพื้นที่แคบแบบนี้ ห้องใต้ดินยังถูกแบ่งออกเป็นสองห้องเล็กๆอีกด้วย ส่วนด้านนอกมีของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นอุปกรณ์ทำอาหาร แก๊สหุงต้ม เตาแก๊ส กาต้มน้ำร้อน และคอมพิวเตอร์ที่ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หลายเครื่อง ข้างคอมพิวเตอร์ยังมีแผ่นดีวีดีภาพยนตร์ และมีหนังสืออยู่หลายเล่ม ส่วนด้านในเป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงเหล่านี้ใช้นอน พวกเธอทำทุกอย่างในพื้นที่แคบนี้ ทั้งกิน ดื่ม ขับถ่าย ส่วนพี่ใหญ่ที่พวกเธอพูดถึง จะมาทุกๆ สองสาม วัน เพื่อมาทำความสะอาดขยะในชีวิตประจำวันของพวกเธอ ตำรวจพบผู้หญิงทั้งหมดสามคนในห้องใต้ดิน เมื่อรวมกับเสี่ยวฉิงก็เป็นสี่คน แต่ตามที่เสี่ยวฉิงบอก ห้องใต้ดินนี้เคยมีผู้หญิงอีกสองคนอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าเคยมีคนอยู่ในห้องใต้ดินแคบๆนี้มากถึงหกคน โดยผู้หญิงทั้งหกคนมีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี แล้วอีกสองคนที่หายไป อยู่ที่ไหนกัน ตำรวจได้ขุดพบร่างสองร่างในมุมหนึ่งของห้องใต้ดินในเวลาไม่นาน ขณะที่ตำรวจทำการสอบสวนในห้องใต้ดิน ด้านบนมีชายคนหนึ่ง ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีดำ โดยมีเด็กคนหนึ่งอยู่ในเป้อุ้มเด็กที่หน้าอกของเขา เมื่อเขาเห็นตำรวจในอาคาร เขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทันที ชายคนนี้ก็คือพี่ใหญ่ที่ผู้หญิงเหล่านั้นพูดถึง แน่นอนว่าชาวบ้านคนอื่นๆในชุมชน เห็นเหตุการณ์นี้จึงแจ้งตำรวจในเวลาต่อมา แล้วชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ และทำไมถึงกักขังผู้หญิงหลายคนไว้ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้ว ชายคนนี้ชื่อหลี่ฮ่าว ขณะเกิดเหตุเขาอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวหนานหยาง มณฑลเหอหนาน หลี่ฮ่าวเคยเป็นนักดับเพลิง หลังจากปลดประจำการจากการเป็นนักดับเพลิง เขาก็ถูกส่งไปทำงานที่หน่วยงานหนึ่งในเมืองลั่วหยาง หน่วยงานนี้คือกองกำลังการควบคุมคุณภาพเมืองลั่วหยาง หลี่ฮ่าวแต่งงานมีภรรยาแล้ว และทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ตอนเกิดเหตุ ลูกของเขาอายุไม่ถึงหนึ่งขวบ ภรรยาของหลี่ฮ่าว หลังจากแต่งงานและมีลูกแล้ว ก็ไม่ได้ทำงาน เป็นแม่บ้านเต็มเวลา หลี่ฮ่าวในสายตาของเพื่อนร่วมงานและเพื่อนฝูง เขาเป็นคนดีมาก และเป็นคนขยันขันแข็งและใจดี เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี เข้ามาถึงสำนักงานตั้งแต่เช้าตรู่ทุกวัน ทำความสะอาดที่ทำงานอย่างดี และไม่เคยไปร่วมสังสรรค์ใดๆ นอกจากนี้ เขายังเป็นสามีที่แสนดีอีกด้วย แต่ชายผู้ดูดีในสายตาคนรอบข้างคนนี้ กลับซ่อนความชั่วร้ายในใจเอาไว้ได้ยังไง ที่จริงแล้ว ภรรยาของหลี่ฮ่าวเป็นแม่บ้านเต็มเวลา ไม่มีรายได้ใดๆ และหลี่ฮ่าวเองก็เป็นพนักงานธรรมดาในหน่วยงานราชการ เงินเดือนของเขาไม่สูงนัก ชีวิตจึงค่อนข้างลำบาก ในเดือนสิงหาคมปี สองพันเก้า หลี่ฮ่าวไม่รู้ได้ข่าวมาจากไหน ว่าการสนทนาทางออนไลน์แบบเปลือยกาย สามารถทำเงินได้ แต่เขาเป็นผู้ชายจึงไม่สามารถทำงานนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจหลอกผู้หญิงมาทำงานสนทนาเปลือยกายนี้แทน เขาซื้อห้องใต้ดินในโครงการจิงฝูเวียนของเมืองลั่วหยาง โดยใช้ชื่อของภรรยา แน่นอนว่าทั้งสองคนไม่ได้อาศัยอยู่ในโครงการนี้ หลังจากซื้อห้องใต้ดินแล้ว หลี่ฮ่าวก็เริ่มขุดหลุมใต้ดิน ตอนแรกเขาขุดคนเดียว ขุดไปประมาณเดือนกว่า หลุมใต้ดินก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างทีละน้อย และหลี่ฮ่าวจึงเริ่มจับคนมา ในเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า หลี่ฮ่าวเริ่มต้นจากการพาผู้หญิงคนหนึ่ง จากคาราโอเกะในเมืองลั่วหยาง มาที่ห้องใต้ดินของเขา เขาหลอกผู้หญิงคนนั้นว่า ผมจะให้เงินคุณ เราไปเปิดห้องกัน จากนั้นเขาก็พาผู้หญิงคนนั้นไปที่ห้องใต้ดินของเขา แล้วจับเธอมัด จากนั้นก็โยนลงไปในหลุมใต้ดินที่ขุดรอไว้แล้ว และบังคับให้มีความสัมพันธ์กับเขา หลังจากนั้น หลี่ฮ่าวก็ค่อยๆใช้วิธีเดียวกันนี้ พาผู้หญิงคนอื่นๆกลับมาที่ห้องใต้ดินทีละคน ตอนแรก ผู้หญิงเหล่านั้นถูกบังคับให้ช่วยเขาขุดหลุมใต้ดินด้วย แน่นอนว่าในตอนแรก ทุกคนไม่เต็มใจที่จะขุดหลุมใต้ดิน และไม่ต้องการถูกขังอยู่ที่นั่น พวกเธอพยายามหนีหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่หลี่ฮ่าวจับได้ เขาจะใช้กำลังทำร้ายร่างกาย สำหรับผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟัง เขาจะลงโทษด้วยการทุบตีอย่างทารุณ วันหนึ่งในเดือนตุลาคมปี สองพัน เก้า หลี่ฮ่าวทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เชื่อฟัง และพยายามหนีจนผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิต ผู้หญิงคนอื่นๆ เห็นคนถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายจนเสียชีวิต ก็กลัวมาก จนหมดความคิดที่จะหนี จากนั้นในช่วงแรก หลี่ฮ่าวยังนำอาหารมาให้พวกเธอทุกสองสามวัน แต่ต่อมาเขารู้สึกว่าการส่งอาหารทุกวันเป็นเรื่องยุ่งยาก จึงนำอุปกรณ์ทำอาหารมาให้พวกเธอแทน และนำวัตถุดิบในการทำอาหารมาให้ทุกสองสามวัน เมื่อผู้หญิงเห็นประตูเหล็กหลายชั้น ก็รู้สึกหมดหวัง ยิ่งไปกว่านั้น พวกเธอเห็นเพื่อนมนุษย์ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา พวกเธอจึงจำใจ ยอมรับชะตากรรมและใช้ชีวิตอยู่ในหลุมใต้ดินนั้น เมื่อหลี่ฮ่าวเห็นว่าผู้หญิงเหล่านี้เริ่มเชื่อฟัง เขาก็เริ่มดูแลพวกเธอดีขึ้น เขาซื้อหนังสือหลายเล่มมาให้อ่านในช่วงเวลาว่าง และซื้อแผ่นภาพยนตร์มาให้ดู เพื่อไม่ให้พวกเธอเบื่อ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า พวกผู้หญิงที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ก็เริ่มลืมว่าตัวเองเป็นใคร และเริ่มเชื่อใจหลี่ฮ่าวมากขึ้น จนยอมรับบทบาทเป็นนางบำเรอของหลี่ฮ่าว พวกเธอต่างก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งของเขา ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาออนไลน์แบบเปลือยกายเพื่อหาเงิน หรืออะไรก็ตามที่เขาสั่งให้ทำ ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบ ผู้หญิงกลุ่มนี้ที่ถูกกักขังอยู่ เริ่มมีการทะเลาะกัน โดยมีสองคนที่ทะเลาะและตบตีกัน เพราะแย่งความรักจากหลี่ฮ่าว เมื่อเขามาถึง เขาช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่ง และทำร้ายผู้หญิงอีกคนจนเสียชีวิต หลังจากนั้น เขาก็นำร่างของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปฝังใต้เตียงนอนของพวกเธอ แต่พฤติกรรมโหดร้ายของหลี่ฮ่าว ไม่ได้ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้เกลียดเขา กลับกัน พวกเธอกลับนึกถึงแต่ด้านดีของเขา นึกถึงตอนที่เขานำอาหารมาให้ ซื้อหนังสือและนำแผ่นภาพยนตร์มาให้ดู ในกระบวนการสืบสวนของตำรวจ ตำรวจพบว่าผู้หญิงเหล่านี้พยายามปกป้องหลี่ฮ่าว เขาใช้ชีวิตเป็นสามีที่ดีที่บ้านครึ่งเดือน และอีกครึ่งเดือนเป็นจักรพรรดิในห้องใต้ดิน แม้ชีวิตของหลี่ฮ่าวจะดูเหมือนราบรื่น แต่เขาไม่เก่งเรื่องสนทนาแบบเปลือยทางออนไลน์ จึงไม่ได้เงินมากนัก แต่สิ่งที่เขาบอกภรรยาคือ เขาไปทำงานเป็นยามในโครงการ ภรรยาจึงถามว่า แล้วเงินล่ะ แต่หลี่ฮ่าวต้องดูแลผู้หญิง หกถึงเจ็ด คน จึงไม่มีเงินให้ ในเวลาต่อมา เขาคิดว่าไม่สามารถทำธุรกิจสนทนาแบบเปลือยได้อย่างเดียว ต้องมีอาชีพเสริมบ้าง เขาจึงคิดให้ผู้หญิงเหล่านี้ออกไปทำงานบริการทางเพศ การออกไปทำงานบริการทางเพศนั้น ย่อมมีโอกาสออกจากหลุมใต้ดิน ซึ่งผู้หญิงน่าจะมีโอกาสหนีได้ง่ายๆ แต่ผู้หญิงเหล่านี้กลับไม่หนี พวกเธอถูกหลี่ฮ่าวล้างสมองอย่างหนัก แม้ออกไปข้างนอก ก็ยังกลับมาอย่างเชื่อฟัง ส่วนเสี่ยวฉิง ผู้หญิงที่โทรแจ้งตำรวจนั้น เพิ่งถูกหลี่ฮ่าวจับมาไม่กี่เดือนก่อน และยังไม่ได้ถูกล้างสมองอย่างสมบูรณ์ ครั้งหนึ่ง หลี่ฮ่าวพาเธอออกไปข้างนอก เธอจึงใช้โอกาสนั้นรีบหนีไปแจ้งตำรวจ เมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผย หลี่ฮ่าวคิดว่าต้องหนี เขาจึงไปหาน้องสาว และเล่าทุกอย่างให้น้องสาวฟัง น้องสาวจึงช่วยพี่ชายของเธอหลบหนี แต่ครั้งนี้ไม่สามารถหนีการจับกุมของตำรวจเมืองลั่วหยางไปได้ ตำรวจจับกุมหลี่ฮ่าวได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพัน สิบสอง ศาลประชาชนชั้นกลางเมืองลั่วหยาง ได้ตัดสินคดีของหลี่ห้าว โดยตัดสินให้เขารับโทษประหารชีวิต ผู้หญิงที่ถูกกักขังนอกจากเสี่ยวฉิงแล้ว มีอีกสามคนที่ถูกบังคับให้มีส่วนร่วมในการทำร้ายผู้หญิงคนอื่นๆ ดังนั้นพวกเธอจึงถูกตัดสินจำคุกสามปี พร้อมรอลงอาญา น้องสาวของหลี่ห้าวถูกตัดสินโทษจำคุก เนื่องจากความผิดในการให้ที่ซ่อนแก่ผู้ต้องหา และถูกตัดสินให้รอลงอาญา คดีนี้ในปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าเป็นคดีที่ทำให้ทั้งเมืองลั่วหยาง และทั้งประเทศจีนต้องตกตะลึง โดยถูกเรียกว่า คดีทาสลั่วหยาง หลี่ห้าวผู้เป็นตัวการในคดีนี้ ถึงแม้จะไม่ใช่ข้าราชการ แต่ก็เป็นพนักงานในหน่วยงานราชการ เมื่อคดีของเขาถูกเปิดเผย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเมืองลั่วหยาง ก็เริ่มดำเนินการสอบสวนและลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง มีข้าราชการสี่คนถูกปลดออกจากตำแหน่ง หลังจากนั้น ผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจเมืองลั่วหยาง ก็ออกมาแถลงข่าว และขอโทษต่อประชาชนในเมืองลั่วหยางอย่างสุดซึ้ง แต่มีคำถามหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือทำไมผู้หญิงที่ถูกหลี่ห้าวกักขัง ถึงได้ยินยอมช่วยเหลือเขาอย่างเต็มใจขนาดนี้ คำว่า สต็อกโฮล์มซินโดรม นั้นเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินมาบ้าง โดยต้องมีสี่เงื่อนไขในการเกิดกลุ่มอาการ สต็อกโฮล์มซินโดรม เงื่อนไขแรกคือ เหยื่อหรือตัวประกัน ต้องเชื่อว่าชะตากรรมของตนขึ้นอยู่กับคนร้ายโดยสมบูรณ์ หมายความว่าตนอาจเสียชีวิตได้ตลอดเวลา เงื่อนไขที่สองคือ เหยื่อหรือตัวประกันต้องมีความรู้สึกสิ้นหวังอย่างรุนแรง เงื่อนไขที่สามคือ เหยื่อหรือตัวประกันต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง รู้สึกว่ามีเพียงตนและคนร้ายในพื้นที่เล็กๆเท่านั้น เงื่อนไขที่สี่คือ ในเวลานั้น หากคนร้ายให้ความเมตตาเล็กน้อยแก่เหยื่อ กลุ่มอาการสต็อกโฮล์มซินโดรมก็จะปรากฏขึ้นทันที จากคดีนี้เราจะเห็นได้ว่า ห้องใต้ดินนี้ถูกกั้นด้วยประตูเหล็กหลายชั้น ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังเห็นเพื่อนมนุษย์ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตา ทำให้เหยื่อที่ถูกกักขังเหล่านี้รู้สึกสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด ในเวลานี้เมื่อหลี่ห้าวทำดีกับพวกเธอเพียงเล็กน้อย พวกเธอก็จะตกลงไปในกับดักที่เขาสร้างขึ้นทันที และกลายเป็นผู้ที่มีอาการสต็อกโฮล์มซินโดรมในที่สุด หากผู้หญิงเหล่านี้ร่วมมือกันตั้งแต่แรก และลุกขึ้นสู้เมื่อหลี่ห้าวทำร้ายผู้หญิงคนแรก พวกเธอสี่คนอาจจะสามารถสู้กับผู้ชายคนเดียวได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก็เริ่มเข้าใจว่าบางทีในสถานการณ์เช่นนี้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจได้ แต่ไม่ว่ายังไง หวังว่าผู้หญิงทั้งสามคนนี้จะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอนาคตได้ และเรื่องราวของคดีในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ